ยังไม่ผมเลยเฮีย
นี่ครับเมนูเฮาสิย่างมื้อนี้ก็ มีไก่มีลูกชิ้น ยำ โอ้เยอะครับอาหารเยอะ
มื้อนี้คนดังเลยเนี่ย
คนดังครับคนดัง
เออเออเออ
คันบ่มีผู้นี้ก็บ่ได้กินครับ เมนูปิ้งย่างเฮามื้อนี้ คนดังครับ
คนดังครับ
ดังอีหลีคันบ่ดังบ่ได้กิน
คนดังเลย เออมันแตกมันแตก
ทานจักโลแล้วเว้ย ซีโร่วะ
อาสามโลครับผม บอกเก้าแสนก็ไม่เห็นว่ะ
เมนูเฮาโอ้เลียหลายครับเลียหลาย ยำก็มีครับยำหูหมู โอ้ย
ผมทุ่มในวันที่มานะ
อืม
เขามีหรอก มันหลาย
กระพงก็มี
อันก็หลายหน่อยครับ
นี่นะครับวันหยุดก็ สิเป็นประมาณนี้ครับ
คนไทยในเกาหลีครับผม
เฮ็ดอยากเฮ็ดกินนะครับแรงงานไทยเฮาในเกาหลี ไม่ได้แซ่บก็หาสู่กันกิน เงินทองมีแบ่งปันกันใช้เพิ่นว่า บ่ได้หมานก็มาแบ่งกันเด้อ
ไม่มื้อนี้ผู้ใดหมานเอาแบงเลยบ้างกู
ปันกันกินอย่าปันกินกันเพิ่นว่า
มันยากเลยสล็อกก่อนได้หรือพี่
เริ่มเริ่มแรกของโลกแล้วเนี่ย
อี
อากาศยังเย็นอยู่ครับอากาศยังเย็นอยู่ต้นพฤษภาแล้ว
เฮ้ยมันยุ่งอีสาน
อากาศยังเย็นยังหนาว
ภาพเป็น
ลมวีวีฝนตกเบิดเมื่อ อันนี้ก็เป็นผักครับ บ่ค่อยได้กิน ผักกระแยง หลายผักกับพริก ครับเออสะระแหน่แก้วครับ ตะไคร้กำลังปลูก คนดังใกล้สำเร็จแล้วครับใกล้ได้ย่างแล้วเนี่ย ไอ้หนุ่มเมืองพล
คนขอนแก่น
บ้านไผ่เมืองพล
เรื่องคนแก่เนี่ย
ด้วย
อาจุมาของเราเราอาจุมาของเราครับ
ลงยูทูบด้วยตายหาแล้ว
อาจุมาครับ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนนู้นก่อน
นี่ครับวันนี้ หมูปิ้งนมสดครับสูตรจ่อยอุดร
จ่อยโดน
ไม่ธรรมดานี่ครับนี่โฉมหน้าของเจ้าของเซฟ ไบอันเซฟซีฟ อันพิโซกทวีมหาเฮงครับผม
นี่ก้อนยาแดงออก
ไปแล้วครับ แซ่บๆด้วยกันนะครับพี่น้องครับอ่ากำลังเสียบนะครับ
ไอ้พูดวะ ไอ้แฟนนี่หว่าแซ่บๆเลยมีน้องเนอะ
นี่ครับ นี่เสียบมานะครับผม
ไอ้คนนี้ดิแฟนนี่หว่า
ห้าบาทห้าบาทห้าบาทสิบบาทก็ขายห้าบาทก็ขายสิบบาทก็ขาย
อะไรก็
นี่ครับผม
โฆษณาหมูปิ้ง
นี่ครับเจ้าของเพจครับความเปรี้ยวเบิกฟ้า ครับ นี่อีกคนหนึ่งครับโอมโอมซิลิฟูครับโอ้นี่โอมซิลิฟู โอมน้อยร้อยลีลา
อมร้อยร้อยร้อยละร้อยยี่
ยังไง อมน้อยร้อยละยี่นะครับมีการเสียบครับต้องมีทักษะของการเสียบนะครับ
อยู่ประเทศใดเนี่ยครับอยู่ประเทศใดเนี่ย
เกาหลีนะครับวันนี้ก็
ใกล้ติดต่อมาด้วยครับร้อยยี่ร้อย
คนไทยในเกาหลีนะครับครับผมนี่วันนี้เรามีอาหารมากมายยังไงครับ นี่ครับโอ้ยเฮ็ดเป็น
กับแก้มหรือกับเขาเนี่ยครับ
จักกับแก้มรู้จักเขาครับมือเนี่ยเราจะมักมือนี่ผู้ใดมากินเขาก็กินเขา
แล้วแต่มากมันบ่ เอ้ยลูกพี่ข้าวเหนียวเข้ามึงข้าวเหนียวด้วยพี่
เอาเนี้ยก็หนึ่งห่อนๆนะครับผมกำลังจะขึ้นคนห้อยๆเลย
โอ้
โอ้
โอ
โหเลย
้
แซ่บเลยแต่
โอ้ฝาปิดแม่คือว่างยาครับแต่ว่า
แต่ว่าหวดก็อยากแต่งในจังน้อยนะครับผมหวดแต่ง
อู้แล้วหัวเสียงภาคอย่างเลยเนี่ย
หวดแต่งในจังน้อยเพราะว่ามันธรรมดาสารบนบนมีไม้ไผ่อยู่เกาหลีน่ะ นี่โอมน้อยแล้วนี่ของแท้เลยนี่ครับพี่โชคทวีเฮงของเรา
แค่หน่อย
ไปแล้วครับโชคทวีเฮง
แล้วแบบยาวเลยลุงพี่
โอ้ นี่ครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศของเรา นี่ ไม่ธรรมดา
เอ็ดนี่ขึ้นก้อนน่ะ ลบว่า ก้อน นี่เดี๋ยวก็เชื่อมต่ออยู่นี่ดิ
บรรยากาศ ยามแรงครับผม
เชื่อมต่ออยู่นี่ดิ
โรงงาน
เชื่อมแล้ว
ในการในการครับผม
ยังไงคูณสิบความ คูณสิบความ
อ้าวนี่ครับพี่บังนะครับพี่บังของเราพี่บังพี่บังครับโอ้พี่บังครับโอ้นี่โบโลครับโบโลรามโบโลรามของเรา กินเต่าร้อยแรงมา เอาทำหนึ่ง
บรรยากาศปิ้งย่างตอนแรงๆครับ
บรรยากาศแรงๆนะครับพี่น้องครับ
อันนี้เอียงก่อนหมูปิ้งนมสดบ่จ้อย
หมูปิ้งนมสด
แมนครับผม
เบ้อเดี๋ยวครับ
จอยอุดร
แนวถอนมาทาน
รู้จักไหมจอยอุดร
ปิ้งย่างย่างใส่โอ้หลายครับหลายเมนู วันวันผับปลา วันหยุดครับวันหยุด
เขาเหยียบเขา
ได้กินกันแซ่บๆครับ
ไอ้เมื่อกี้
เพื่อเนื้อห่อย่างบาดเนี่ย
มันมาฮอดแล้วก็เหยียบแล้วมันน่ะ
โอ้
ไอ้มันดีด้วย
กินไก่อะนะ ลูกชิ้นมาเนี่ยอ๋อลูกชิ้นไม้ละสิบบาทวะเนี่ยนี่ไม้ละเศร้า
สิบบาทครับสิบบาทสิบบาทสิบบาท
สิบบาทสิบบาทไม่ได้ขาดทุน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 
สิบบาท ขาดทุนบ่ไปยังว่าจะได้ขายหมด
โอ้นี่ขายเอาเนี่ย
เน้นขายครับ
บ่นี่ขายนี่ขาย
กำไรบ่เอา
ว่าเอา
กำ
봄 여행 계획 중이세요?
เออเป็นน้ำโทรศัพท์
트립닷컴 독점 혜택으로.
นี่ ยำยำหัวหมูครับยำหัวหมู อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ปิ้งหมูนมสดนะจ๊ะ
ไก่ไก่ไก่
อันนี้ไก่นะครับปิ้งไก่นะครับผม
นี่ยังเนี่ย
อันนี้ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้น ไส้ครับไส้ อันนี้กระดูกกระดูกนี่ลิ้นหมู แซ่บๆตรงกันนะครับพี่น้องครับ
เมื่อนี้เป็นเป็นวันนี้ยังครับเมื่อนี้เป็นวันยัง คือว่ากัน
เอาครับ วันนี้วันเรามาดูไปยัง เออนั่นสันไหมอืม สัน โอ้ลูกชิ้นใหม่ครับ สู้แล้ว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 
ปิ้งย่างครับผมปิ้งย่าง
อู้อันนี้ทำไม
โอ้ยพริกเนาะ อันนี้โมพริกเว้ย
เอาเอาคอยไปเอาจานอยู่
เอาโต๊ะอีกเอาโต๊ะอีก โต๊ะอีกบ้า
อู้พี่มาเนี่ย
จับเสียลำไก่ถิ่นคนได้จับเสียลำไก่ถิ่น
ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
ไปตามเพิ่นชี้ขอลำกินไปตามพื้น เฮ้ย
โอ้บรรยากาศ
เจ้าภาพเฮา สิเอื้อนดวงวิญญาณบ่น้อครับผมกันเอื้อน
เดี๋ยวใจลงบ้างนึง ฮะ เลือดแดง
สดสดร้อนๆเนี่ย
แซ่บป่ะลูกแซ่บป่ะ สิบเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
อีกอะหม้อขนาด
นี่อ่ะ
ยัดเลยแค่นั้น
บรรยากาศบรรยากาศแซ่บ
เดี๋ยวมีเว็บตัดต่อใช่ไหม มีเว็บตัดต่อใช่ไหม
จับฉันสิไปอะไรละแม่น้ำจับแม่น้ำจับสุก
ลงก็ยังเสียหลังลงเกละสามชั่วโมง
ไปใส่ตาลาง
ๆกิน ฟูครับ ร้านยาโมโคราชบ้านเอง
ขาดเงินทักมาหาผมเลยเด้อ
เนี่ย
ผมไปร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบสามสิบก็ว่ากันไปครับ
แอดเพจแอดไลน์ก็เป็น my friend กัน
ที่ก็สามที่ก้อยบังกับว่าจิละก็ซับไปเป็นละสะได้มามาเธอเป็นจีว่าเป็นว่าชีวิต
หาเรื่องให้ หาเรื่องให้เมียเครียดอีกแล้วนะมึงเนี่ย
บ่เครียดบ่เครียดมันเป็นธุรกิจเลยบ่เครียดเลย
สีขาว ที่กับบ่น้อย ไป
อันนี้รู้จะเอานี่
ต้องมีอะไรจากรถมอเตอร์ไซค์ต้องมีอะไรอีกสักอย่างนะ
ไม่มีข้าวหอทักมาหาพี่แต่รู้จะต้องตามมาหาพี่
นี่
ไม่เอา
นี่
นี่นะ
นี่
ไปซื้อท้องออก
เออ
สุดยอดสุดยอด
มา เสื้อแหละ พักวันว่าเคย
อยู่ว่าเศร้าเจ้าเป็น
อ๋อ ก็เลยถามเขา
เป็น